เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็อยู่กับลักกี้สายฟรีอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับเราก็จะทำ อีเวนต์ของการล่าสัตว์นะครับผมที่เป็นแผนที่ขึ้นมานะครับ ก็ต่อเนื่องกันมาหลายวันเหมือนกันนะครับผมก็เหลือเวลาอีก2วันนะครับก็ไม่ได้คิดว่าสายฟรีเราจะ เก็บแต้มได้ถึง 7,000 แต้มนะครับ แต่มันก็มาถึงจริงนะครับผมก็ไม่ได้เก็บแบบ จัดเต็มนะครับทำบ้างไม่ทำบ้างแต่เหมือนผมจะมีของที่ผมทำไว้ก่อน ในรอบที่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ ได้ทำอะไรนะครับเพียงแค่คราฟอาวุธ ที่ใช้ในการล่าสัตว์ไว้เฉยๆนะครับแต่ผมไม่ได้ล่าในรอบที่แล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะได้ของอะไรมากมายนะครับแล้วก็เลเวลไม่ได้ขึ้นมาถึง30นะครับ แต่พอมารอบนี้มันก็ มีเลเวลขึ้นมาถึง30ได้นะครับเพราะว่าการล่าด้วยอาวุธปืนที่ไม่ต้อง ทำการปรับแต่งอยู่ที่แผนที่ของนักล่านะครับก็คือ Resonator นะครับเป็นอาวุธที่ ไม่มีกระสุนแล้วนะครับยิงจนหมดแล้วแล้วก็ เอา ศอกเรากระแทกเอานะครับหรือว่าท้ายปืนกระแทกเอานะครับ เล่นมาจนถึงตะโคงเขี้ยวแหลมนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมาถึงตรงนี้ก็ วางกับดักก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมก็เอามาด้วยนะครับแต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะผมก็ไม่เคยมาแถมไม่เคยเข้าไปดูนะครับกับดักก็ไม่ได้วางนะครับ แต่ก็เตรียมของมาแล้วก็ชุดมาครบนะครับ เมื่อเราทำจบครบหมดแล้วนะครับเราก็จะมาแลกของกันนะครับ สิ่งที่จะแลกเข้าไปประดับบ้านนะครับก็น่าจะเป็นเครื่องขุดแร่นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องขุดไทเทเนียมนะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่ามัน คุ้มค่ากับที่เราล่ามาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นเอาเองนะครับผมสำหรับ 7,000 แต้มว่าจะแลกอะไรนะครับบางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับบางคน อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เท่าที่มองผ่านๆก็น่าจะมีแค่เครื่องขุดแร่กับถังแก๊สนะครับที่ผมยังจำเป็นจะต้องได้ใช้อยู่ คิดว่าน่าจะ คุ้มนะครับผม ส่วนอย่างอื่นผมคิดว่าผมไม่ค่อยจะจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ตัดสินใจเลือก เครื่องขุดไทเทเนียมแล้วกันนะครับเอาไปสกัดแร่อยู่ที่บ้านเราครับ เราไปดูที่บ้านกันเลยนะครับว่า มันจะต้องใช้น้ำมันประมาณไหนได้แร่แบบไหนประมาณไหนนะครับ คุ้มค่าไหมก็ไปคำนวณกันเอานะครับผม ก็ที่ตั้งที่เหมาะสมก็คิดว่าน่าเป็นส่วนบนของบ้านผมนั่นเองนะครับ วางลงสู่พื้นดินนะครับผม ในที่สุดบ้านของลักกี้สายฟรีก็มีเครื่องสกัดแร่กับเขาบ้างแล้วนะครับผม เราจะต้องเติมน้ำมันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเอาถังใหญ่มาเติมลองดูนะครับ ผมจะใส่เข้าไปก่อนถังหนึ่งนะครับผม น้ำมันผมก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เก็บไว้ทำภารกิจปล้นนะครับ เพราะว่าบางทีผมเร่งทำภารกิจปล้นในช่วงที่มีเวลาว่างนะครับ ถ้าไม่ว่างก็ ไม่ได้ปล้นเลยนะครับ เหมือนอย่างไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้ปล้นเลยนะครับ ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยครับ แต่ทำภารกิจจบหมดแล้วครับ เรายัดเข้าไปก่อนเลย โอ้น้ำมันถังใหญ่ได้ 35 นาทีนะครับ แต่ว่า แร่ถลุงการถลุงแร่ก้อนหนึ่งใช้ เป็นชั่วโมงนะครับ 59 นาทีนะครับผม ไปคำนวณกันดูเอาเองนะครับ ก็สรุปก็ประมาณ 2 ถังนะครับ เราจะได้แร่มา 1 ก้อนนะครับ แร่ 1 ก้อนเราต้องไปเผาอีกนะครับ ต้องใช้ 5 ก้อนถึงจะเป็นแร่ 1 แท่งที่เรานำไปใช้งานได้นะครับ ผมคิดว่า ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่เรา หามาไว้ก่อนดีกว่านะครับ เผื่อมีการปรับในการใช้เชื้อเพลิงให้มันน้อยลงนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องประดับบ้านอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม แร่1ชิ้นก็ยังไม่พอที่จะเผานะครับ ต้อง 5 ชิ้นถึงจะได้แร่ เป็นแท่งนะครับ ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับผมสำหรับผมก็ยังไม่คุ้มนะครับตอนนี้ แต่ก็แลกไว้เผื่อมันหายากครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ